สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันจันทร์วันที่สิบสองเดือนหกจ้า หลังจากที่ปิดไปเสาร์อาทิตย์เนาะจ้ามื้อนี้วันจันทร์ก็ต้องมาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายเนาะจ้าแต่ว่า สูตรของเฮาสีมาตามสูตรให้หรือบ่แนวทางสีเขาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกที่หนึ่งเนาะจ้าสำหรับวันจันทร์เนาะแต่ก่อนสีไปรับชมกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยเราจะถามมักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้า สำหรับผลของวันศุกร์วันที่เก้าจ้า รอบเช้าอยู่ที่หกกับห้าวิ่งลูดผลของรอบเช้าบนออกสอง ห้าเก้า ห้าเก้าจับคู่มาตรงตรงห้าเก้า บนจ้ารอบเช้าจ้า เด่นหาวิ่งลูดหามาจ้า สำหรับห้างรอบเช้า ลางสี่หนึ่งพลาดไปเนาะจ้ะโอ้โหมาหาหกหนึ่งห้าหนึ่งมาสี่หนึ่งพลาดแต้มเดียว สำหรับรอบบ่ายเจ็ดกับหกวิ่งลูดพ้นของรอบบ่ายออกเก้าเก้าห้าอือหือ เมื่อนี้คำนวณได้ติดเบิร์นหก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 นี่ มากเบิ้ลเก้าเก้าแต่ว่าเบิ้ลหนาเนาะ เก้าหาจับคู่พลาดไปเนาะจากเก้าหาหาเก้ารอบเช้ารอบบ่ายเลยเนาะโอ้เด่นหาวิ่งลูดหา สำหรับสองตัวล่างออกเจ็ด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 เด่นเจ็ดวิ่งลูดเจ็ดของเฮามาเนาะสำหรับรอบบ่ายจ้าเด่นเจ็ดวิ่งลูดเจ็ดมาไซวิ่งซ้ายลูดของเฮาบ่พลาดเต็มเต็มเบิ้ลเจ็ดเจ็ดเด่นเจ็ดวิ่งลูดเจ็ดจ้าสำหรับรอบบ่าย พ้นหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่เก้ายินดีกับคนที่ตามยินดีกับ เอฟ ซี ที่ตามเนาะจ้าถือว่าได้เฮได้กินได้โดดกันไปเนาะจ้าวันศุกร์วันที่เก้า ตามต่อรุ่นต่อกับ ฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันจันทร์จ้า ถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าแนวทางตัวเลขถูกตัวมีเข่าแล้วก็มีรูดผิดพลาดประกันได้อันนี้แอดจอยก็ต้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยเนาะจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้ามีทั้งอ่า นิเคอิหุ้นฮั่งเส็งลาวพัฒนารัฐบาลไทย แนวทางหวยห้าน้อยเนาะจ้า สำหรับฮั่งเส็งรอบเช้าวันจันทร์มื้อนี้เด่นวิ่งลูดอยู่ที่หนึ่งกับศูนย์ เด่นหนึ่งวิ่งลูดหนึ่งจับคู่ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ เด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์จับคู่ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า สำหรับรอบบ่ายเด่นวิ่งรูดอยู่ที่เจ็ดกับหกจ้ะ เด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดจับคู่ งวดก่อนออกเจ็ดเจ็ดเนาะ เจ็ดเก้า เจ็ดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง สำหรับเด่นหกวิ่งรูดหกจับคู่หกเจ็ด หกเจ็ดหกสี่จ้ะ หกหนึ่ง หกสอง หกเก้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า มักตัวใดชอบตัวใดนำไปเป็นแนวทางกลับด้วยเนาะจ้าสำหรับรอบบ่ายเน้นอยู่ที่ เจ็ดสองเจ็ดสี่ หกหนึ่ง หกเก้า ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด หนึ่งห้ากับหนึ่งศูนย์ สำหรับหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายมื้อนี้ตามกันต่อรุ่นกันต่อเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า